สวัสดีค่ะ มาฟังการอ่านไพ่จากช่อง The Tarot Journey ค่ะ เป็นการอ่านไพ่แบบรวมดังนั้นทุกราศีดูได้ ทุกคลิปที่โพสต์ไปไม่มีอายุเวลา ถ้าคุณเปิดเจอ ถือว่าเป็นแรงดึงดูด เรามาเริ่มต้นอ่านไพ่ทางฝั่งของคุณก่อนเลยนะคะ พลังงานของคุณคือคนที่สามารถควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ความรักของคุณอาจจะมีความตึงเครียดบ้าง แต่คุณก็เก็บอารมณ์ได้ดี และคุณก็เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะ แล้วก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่ง คุณกำลังรอคอยการติดต่อสื่อสารจากคนรักของคุณ เป็นพลังงานของความรักทางไกลหรือความรักที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณรู้สึกคิดถึงเขานะคะ ทุกๆวันหรือว่าทุกๆคืน คุณก็จะคิดถึงเรื่องราวของเขาหรือเธอคนนั้น ในตอนนี้สถานภาพของคุณกับเขาก็คือสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเอง หรือว่าต่างคนต่างอยู่ แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆ ยังอยากที่จะพัฒนาสานต่อความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ขอทราบพลังงานของเขาเพิ่มเติมนะคะ พลังงานของเขาเป็นคนที่อยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ แล้วก็รอคอยความสำเร็จจากสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ในเรื่องของความสัมพันธ์ตัวเขาก็ยังดูดูกับทางคุณอยู่นะคะ กำลังรอดูว่าสถานการณ์ความรักจะเป็นไปในทิศทางไหน ตัวเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง หรือว่าเป็นคนที่มีมาดฟอร์มเยอะ บางครั้งเขาก็จะไม่เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงของเขาให้คุณได้รู้ อาจจะเป็นเพียงแค่คอยส่องคอยมองคุณเท่านั้น ชีวิตของเขากำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน การเงิน หรือว่าเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วมีเรื่องที่เขาจะต้องจัดการแก้ไขหลายอย่างนะคะ ความรักกับคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อย ที่จะต้องใช้ความอดทนเยอะนะคะ ในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ แต่ใดๆแล้วเขาเองก็ยังมีความรู้สึกว่าอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณใหม่ มาดูเพิ่มเติมนะคะ ตัวของเขาอะค่ะเคยมีประสบการณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่สมหวังมาก่อน ทำให้เขายังไม่กล้าที่จะออกตัวแรง ในช่วงนี้เขาก็ยังเงียบๆกับคุณอยู่ เหมือนกับห่างจากคุณออกไป แต่ก็ยังคอยติดตามความเคลื่อนไหวของคุณอยู่ ความสัมพันธ์เร็วๆนี้อาจจะมีการเพิ่งยุติการพูดคุย หรือว่าตัดจบกันไปนะคะ แต่ว่าเขาเองกลับมีความรู้สึกที่คิดถึงคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัดจบก็จริงแต่ก็ยิ่งคิดถึงคุณมากขึ้นไปอีก แต่เขาก็พยายามที่จะเบี่ยงเบนความรู้สึกของเขาด้วยการหันมาใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน พยายามที่จะหาเงินให้ได้มากขึ้นนั่นเอง ซึ่ง ในช่วงนี้นะคะ เขากำลัง ตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่นะคะ ว่า จะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ มาดูเพิ่มเติมค่ะ อย่างที่เรียนเมื่อแถวนี้นะคะ มี judgment ขึ้นมาคือกำลังตัดสินใจนะคะว่าจะเอายังไงในในสถานการณ์ความรักในตอนนี้ที่มีการเพิ่งเลิกคุยหรือว่า ห่างกันไปแบบตัดจบนะคะ ตัวเขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารหาคุณนะคะ คิดถึงคุณแล้วอะค่ะ ความสัมพันธ์มีระยะทางก็คือตัวเขาอาจจะอยู่ไกลอยู่ที่หนึ่ง แต่ใจของเขาอะค่ะ เขาคิดถึงคุณแล้วนะคะ อยากไปเจออยากไปหา ซึ่งก็คิดว่า ตัวเขาเองนะคะ พอได้มาคิดเรื่องราวของคุณแล้ว กลับมีความรู้สึกว่าอยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องในความสัมพันธ์ เขาคิดในเรื่องของการที่จะให้ความชัดเจนกับคุณ หรือบางคนคิดถึงเรื่องของการจะมีครอบครัวกับคุณอย่างเป็นทางการ เช่น ขอคุณแต่งงานหรือชวนกันไปจดทะเบียนสมรสนะคะ ทำพิธีให้ถูกต้องตามประเพณีก็มีนะคะ แม้เขาจะเป็นคนที่ช้าทำให้คุณรู้สึกว่า เอ่อ ต้องรอนานนะคะ แต่ตัวเขาก็ยังมีความรู้สึกที่มั่นคงกับคุณ เร็วๆนี้จะมีการติดต่อมาจากทางฝั่งเขานะ เขาจะเข้ามาเคลียร์ใจกับคุณนะคะ จะเข้ามาพูดคุยแล้วก็เอ่อ เนี่ยค่ะ พูดจะมีการเข้ามาเคลียร์กันนะคะ คือถ้าเกิดว่ามีประเด็นใดๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คนคนนี้จะมาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์ใจแล้ว ถ้าเกิดพลังงานของคุณคือความรู้สึกว่า อยากจะรอเขานะคะ แม้ว่าความสัมพันธ์มันได้มีการจบไป มันเป็นการจบแบบไม่ได้จบจริงอะค่ะ คืออย่างเช่นคุณจบกับเขาไปแล้ว คุณก็ยังอยากให้เขามาง้อ อยากให้เขามาส่งข้อความ อยากให้เขามาคืนดีอะค่ะ ตัวเขาเองจบไปก็จริง ก็ยังอยากที่จะกลับเข้ามาหาคุณอยู่ดี มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับต่างฝ่ายจบ แต่ก็ยังอยากที่จะคุยกันอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูพลังงานของคุณหนึ่งใบนะคะ คุณยังนิ่งอยู่นะคะ คุณรอคอยคำตอบจากทางฝั่งเขานะคะ ดูทางฝั่งเขาหนึ่งใบค่ะ เจ็บปวดนะคะ รู้สึกไม่มีความสุขเลยอะค่ะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไป ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าบทสรุปความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร จะเปิดมาสามใบแล้วกันนะคะ ตัวของเขาเองนะคะ มีความรู้สึกกังวลแล้วก็ปวดหัวเครียดนะคะ กับความสัมพันธ์ที่มีความนิ่งเงียบหรือว่าตัดจบไปทั้งๆที่ต่างฝ่ายต่างยังรู้สึกรักกันอยู่ เขาจะวางแผนกลับมาในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็มาเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ เขาตั้งใจแล้วอะค่ะว่าจะกลับมาพร้อมกับความมั่นคง อยากที่จะมีครอบครัวกับคุณนะคะ กลับมาครั้งนี้ก็คือจะไม่ได้กลับมามือเปล่านะคะ จะกลับมาพร้อมกับความชัดเจนนะคะ เนี่ยค่ะไพ่พระขึ้นมาด้วยอะค่ะ ก็คืออยากที่จะ ให้ความสัมพันธ์นี้มีความถูกต้องตามประเพณีนะคะ เป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าได้กลับมาคุยกันอีก ก็จะได้แต่งงานกัน แล้วก็มีครอบครัวด้วยกันนะคะ ก็จบการอ่านไพ่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในความรัก สวัสดีค่ะ